พระสมุชนนท์อธิจิตโตเจ้าวาดวัดศรีสมบูรณ์ สามพระประหลัดณัฐภาค ฐานะวุฒโธเลขานุการเจ้าคณะอำเภอปากพนัง วัดคงคาสวัสดิ์ สี่พระชัยเฉลิมพล ชินะวังโส วัดบางทวดและห้าพระมงคลสุเมโธ วัดศรีสุวรรณารามนะครับซึ่งตอนนี้พระคุณเจ้าทั้งห้ารูปท่านได้ นั่งประจำที่อาสนะสงฆ์เป็นที่เรียบร้อย ขอเรียนเชิญ ทุกคนทุกท่านนะครับเข้ามาร่วมในพิธีโดยพร้อมเพรียงกันนะครับและขอเรียนเชิญคุณวิโรจน์ นะครับ ซึ่งเป็นคณะกรรมการของวัดได้เป็นผู้เชิญเทียนชนวนนะครับส่งให้ท่านประธานได้ประกอบพิธีนะครับซึ่งท่านประธานในพิธีฝ่าย คฤหัสถ์ในวันนี้นะครับ ก็ได้รับเกียรติอย่างสูงจากคุณธัญสิทธิ์มงคลธนันสิทธิ์นะครับท่าน ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีวันนี้ฝ่ายคฤหัสถ์นะครับ แล้วก็ ท่านจะได้เป็นตัวแทนจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยนะครับ และต่อจากนั้น ขอเรียนเชิญทุกท่านได้ร่วมกันกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยและต่อด้วยกล่าวคำรัตนาศีลห้าตามลำดับนะครับ เชิญนะครับตอนนี้มีเวลาอีกสักหนึ่งสองนาทีนะครับท่านจะได้เข้ามานั่งด้านในให้ ให้พร้อมนะครับด้านหน้ายังที่ว่างอยู่เยอะนะครับด้านหลัง ขอรบกวนท่านที่นั่งด้านหลังนะครับมานั่งด้านหน้าให้เต็มนะครับจะได้เป็นภาพที่สวยงามนะครับบางที ท่านอาจจะมีการถ่ายภาพเชิญนะครับด้านหลังมานั่งด้านหน้าเต็มเลยนะครับ ด้านหน้าที่นั่งว่างอยู่ประมาณ สิบกว่าที่นั่งนะครับเอาด้านหน้าให้เต็มก่อนนะครับภาพออกมาจะได้สวยงามนะครับซึ่งเป็นภาพอัน เรียกว่า คงไว้กับวัดคงไว้กับพุทธในครงของวัดเกาะนางโดยของเรา นะครับว่าวันหนึ่งครั้งหนึ่งเมื่อ สิบเก้ามีนาคมนะครับ พุทธบริษัทของวัดเกาะนางโดยได้มาร่วมในพิธีสมโภช องค์พระประธานองค์พระพุทธชินราช ซึ่งเป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่ได้รับพระราชทานจากองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับ เป็นประวัติศาสตร์ของวัดเลยทีเดียวนะครับ ขออนุญาต ท่านประธานและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพเริ่มพิธีตามลำดับดังต่อไปนี้นะครับ กราบนมัสการ พระครูสุธรรมปิยาภรณ์ เจ้าคณะตำบลปากพนังเจ้าวาดวัดปิการาม และพระเถรานุเถระทุกรูปด้วยความเคารพอย่างสูง เรียนท่านประธานในพิธีฝ่ายคฤหัสถ์ ท่านธัญสิทธิ์มงคลธนันสิทธิ์ และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับลำดับต่อไปนี้เชิญทุกท่านได้ร่วมพิธี สมโภชองค์พระประธานในอุโบสถวัดสัพวัดเกาะนางโดยตามลำดับดังนี้ลำดับแรก ขอรับขอเรียนเชิญคุณธัญสิทธิ์มงคลธนันสิทธิ์ ได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยขอเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ ครับท่านผู้มีเกียรติโปรดท่านมือขึ้นครับ ก็ขอขอบคุณท่านประธานในพิธีนะครับ คุณธัญสิทธิ์มงคลธนันสิทธิ์ไว้ณโอกาสนี้ด้วยความเคารพครับและลำดับต่อไป ขอเชิญทุกท่านได้โปรดตั้งจิตตั้งใจสำรวมกายสำรวมวาจาสำรวมใจร่วมกันกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยและต่อด้วยกล่าวคำรัตนาศีลห้าตามลำดับครับ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์บริสุทธิ์หมดจดจากกิเลสเครื่องเศร้าหมองทั้งหลายได้ตรัสรู้ถูกถ้วนดีแล้วอิเมหิสกการเรหิตังภควันตังอภิปูชยามิข้าพระเจ้าบูชาซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้ สวากขาโตภควตาธัมโมพระธรรมคือศาสนาอันพระผู้มีพระภาคเจ้าแสดงไว้ดีแล้วอิเมหิสกการเรหิตังธัมมังอภิปูชยามิข้าพระเจ้าบูชาซึ่งพระธรรมเจ้านั้นด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ หมู่พระสงฆ์ผู้เชื่อฟังของพระผู้มีพระภาคเจ้าปฏิบัติดีแล้วอิเมหิสักการเรหิตังสังฆังอภิปูชยามิข้าพระเจ้าบูชาซึ่งหมู่พระสงฆ์ข้าเจ้านั้นด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้ มะยังพันเต วิสุงวิสุงรักกนัตถายะติสระเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักกนัตถายะติสระเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักกนัตถายะติสระเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปีพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปีธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปีสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปีพุทธังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปีธัมมังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปีสังฆังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะคัมมนังนิฏฐิตัง
อามะพันเต
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวระมณี มานีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิ สีเลนะสุขติยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติยันติตัสมาสีลังวิโสทะเ
นี่ครับตอนนี้ก็ ฝนตกครับ
สาธุ
ย
ลำดับต่อไปเรียนเชิญทุกท่านได้ร่วมกันกล่าวคำรัตนา พระปริตนะครับเพื่อให้พระพุทธเจ้าได้สวดเจริญพระพุทธมนต์และทำน้ำมนต์และเป็นการสมโภชองค์พระประธานนะครับ
นี่ครับด้านนอกก็ฝนตกครับ
วิปัตติปฏิภา ยา สัพพธัมปฏิสิทธิยา สัพพทุกขาวินาศายา ปริตังโปรธามังคาลัง วิปัตติปฏิภา ยา สัพพธัมปฏิสิทธิยา สัพพพยาวินาศายา ปริตังโปรธามังคาลัง วิปัตติปฏิภา ยา สัพพธัมปฏิสิทธิยา สัพพโรควินาศายา ปริตังโปรธามังคาลัง
ของเราอยู่ในเต็นท์ คนราชนุ้ยวิ่งเร็วนู่นผมนู่นลำกันเลยเนี่ยคนตกลำลำครับไปว่าลบเตาหลง เราอยู่ในร่มอยู่เลยในยกเลย นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ สัมพุทเทหันตเวสัญญาตวะ สัญญาสังสเกปัญจสตสังสานินามามิสิรสังหังเตสังธัมมัญญาสังกัญญา เรนะนะมามิงังนะมะกะรานุภาเวนะหันตวะสัมเบอุปันตเวนะเน ตันตรายาปิวินาสันตุอาเสสโตสัมพุนเตปัญญาปัญญาสัญญาต สติสังอันสเกตัสสตสังสานินามามิสิรสังหังเตสังธัมมัญญาสังกัญญา เรนะนามามิงังนะมะการะนุภาเวนะหันตวาส เทอุปันตเวนะเน ตันตรายาปิวินาสันตุอาเสสโตสัมพุนเตนะวุตระสเตนันตจัตตาเวสสังสเก เวสติสตสังสานินามาปิสิรสังหังเตสังธัมมัญญาสังกัญญา เรนะนามามิงังนะมะกะรานุภาเวนะหันตวะสัมเปอุปันตเวนะเนตันตรายาปิวินาสันตุอาเส สาธุนะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมะ นะโม อุตตมะธัมมาสัสวะคาตาเทวเตมิตนะโมมหาสังฆัสสะปิริโตสติละทินทิโนนะโมโอมัตยารันดาสรตนะตยาสสะตุขังนะโมโอมะคาเตตัสสะตัสสะวะตุตยาสปินะโมการะปะภาเวนะตุวันติโหนตุสัพพะทานะโมการะตเตเจนะวิธิมิโห มิเตชวะ ปัทมังทานปารมีตานะอุปปารมีตานะปรมัตถปารมีทุติยังศีลปารมีศีลอุปปารมีศีลปรมัตถปารมีตติยังเนคขมปารมีเนคขมอุปปารมีเนคขมปรมัตถปารมี
จตุตังปัญญา
ปารมีปัญญาอุปปารมีปัญญาปรมัตถปารมีปัญจมังวิริยปารมีวิริยะอุปปารมีวิริยะปรมัตถปารมีจัตมังขันติปารมีขันติอุปปารมีขันติปรมัตถปารมีสัจจมังสัจจปารมีสัจจาอุปปารมีสัจจาปรมัตถปารมีนันตมังอตินทานาปารมีอติ ทานังอุปปารมีอติทานะปรมัตถปารมีนวมังเมตตาปารมีเมตตาอุปปารมีเมตตาปร มัตตปารมีสัสมังอุเบกขาปารมีอุเบกขาอุปปารมีอุเบกขาปรมัตถปารมีสมาธิสปารมีไมตรีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขากุศลสัมปันโนอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติสวะคาโตภะคะวะตาธัมโมสันติติโกอะกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตัพโพเวนโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตส
สังโฆ อุจุปฏิปันโน
ภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะติตังจัตตาริปุริสยุคานิอา ปุริสภุวลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปะหุนายโยทังทินาย
อัญ
ชลีกรณีโยอนุตตรังปุญญังเอตังโลกัสสาติปะหุงสังสมภินิมิตสาวุตัน
ตังเทเม
ทลังอุติตโคระสเสนะมารังทานาทิธรรมวิธินาจิตวามุนินโตตันเตชะสะภวตุเตชยมังคลานิมาราติเลกมปิโยจิตตัมบารันเตโก ราปนาลวะกมะกมะทันตยาคังกันเต สุทันนวิธินาจิตวามุนินโตตันเตชะสะภวตุเตชยมังคลานินาลาคิริปัจจวรังอติมันตโพตังสาวังกิจังกัมมัสนิวัตุตารุนันตังเมต ตัมปุ สเวทินาจิตวามุนินโตตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิภูเกตตังกมติอันตสุตารุนันตังตาวันติโยชนะปะทังมุลิมาลวันตังอิติปิสังกตมโนจิตวามุนินโตตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิคัตวานาคาสมุทรังนิวคัมพินิยาจินจายตุนจวัจนังขยกายมังเทสันเตนะโสมเวตินาจิตวามุนินโตตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจวิหายมติสัจจกวาตเทตุงวาตาพิโรปิตมนังอติมันตะโพตังปัญญาปฏิปัจจริโตจิตวามุนินโตตันเต ชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโตปนันทพุทธคังวิปุนตังมหิติงปุเตนะเทระพุทธเทนะธรรมปยันโตมิโตปเทสวิตินาจิตวะมุนินโตตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิทุขังอติติพุทธ